สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้มาอยู่หน้างานเทครับ นี่ เป็นที่เทนะงานขุดลอกชลประทานเราครับ โอ้โห ดูพี่ล็อกครับพี่ล็อกถอยดันให้ดู นี่ เสียงโหดมากเลยครับถอยดันนะครับ โอ้พี่หลง สุดซอยครับ โอ้ริวกงวันนี้ ทำงานปกติแล้วครับ เมื่อวานจวดเลยนะเมื่อวาน อ้าวอ้าวพี่ล็อก พี่ล็อกลงไปครึ่งล้อเลย ยกเลยครับยกเลย เอาไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ ตั้งลำพุ่งใหม่ครับ นี่ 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 ดันให้สุดซอยครับ ถอยให้สุดกำลัง ไม่พังเราไม่หยุดครับ ยกเลย เออติดงานศพเสียได้เลย นี่ครับ เรียบร้อย นี่พี่หลงงัดเกียร์ถอยเลยครับ งัดสับไปเกียร์ถอยเลย ดันให้สุดซอยถอยสุดกำลังครับไม่พังคามือเราไม่หยุดครับ เอา ไม่ ขวาลงครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่ดันไม่ออกแล้ว เอามามา หนืดขนาดไหนมาดูกันครับ นี่ ตั้งลำพุ่งใหม่ครับ เปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ครับเปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ เอา เอาเบียดกองดิน เอา หลงเราสุดจัดครับราชา โอเค โอ้โอ้โอ้ โอ้ สุดซอยครับ กับ เอฟ เอฟ สาม เอ็ม เรา เอาเอาซ้ายลง ซ้ายลงซะแล้วครับ อ่า ปลาจะเข้าเหลี่ยมไหน ปลามาแล้วครับ ไม่โอ้ โอ้พี่ลงพุ่งออกมาเลย นี่ เอ็ม สาม เอ็ม ครับ ดันให้สุดซอยถอยสุดกำลังครับ ไม่พังคาตีนเราไม่หยุดอ่า เออ เอา เอาขวาลง ขวาลง นี่ครับกลิ่นคาร์เริ่มมาแล้ว ความมันก็เกิดขึ้นครับ โอ้เอียงนะ ให้ยกเลย นี่ เอาดูป๋าดัน ป๋าพักควบเจ้าลงดันครับ นี่ นี่ โอ้ท่อขาดเนาะ ท่อขาดครับ แปดอีเราท่อขาดนะ เออ ดันครับดัน เอาครับ นี่ ไป ไป สุดซอยครับสุดซอย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะครับอ้าวขวาลงนี่ นี่ดันขึ้นไปแล้วครับ ถึงไหนเทตรงนั้นครับ ผู้ไปได้เรื่อยๆนะราชาบอดินจริงๆเลย เรียบร้อยอยู่ ดูพี่หลงสับยกไหม ไม่ยกครับ นี่ เรียบร้อยนี่ เหลี่ยมไหนดูก่อน เสียงโบที่หอนจัดจริงๆครับ ร็อกกี้ เอา เอา ดันครับดันให้สุดซอยครับ เอา ไม่ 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 กระชากออกเลยครับ เรียบร้อยครับ พี่หลงมาแล้วครับพี่หลง เอฟ เอ็น ห้าสองศูนย์เจ็ด นี่ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส ราชาแห่งบ่อดินครับ ตำนานที่เขาเรียกหากันนะ อ่า ดันครับดัน ไปแล้วครับ เนิบเนิบ เอาครับเอาไง เมกาเราอยู่แล้วครับล็อกแล้ว ล็อกล้อไปเรียบร้อยครับ ยกเลยครับเอาแพ็คคู่กับพี่หลงอ่ะ ใครจะยกสูงกว่าคันครับ มาชมกัน นี่ ไอ้ นี่ นี่ สุดยอดเลยครับ ช็อตเด็ดของวัน โอ้มาดูสายโหดของเรามาแล้วครับ นี่ ดับคาตีน ท่อขาดครับ เออ อิโนเมกาครับ โอ้ ยับเยินลูกพี่เอ้ย <laughs> อ่า อ่าดันครับดัน ถอยสุดครับถอยสุด เอาส่งเลยครับส่งเลย อ่า โอ้ดันครับดัน เอาแล้วครับขวาพลาแล้ว ในลงไปครึ่งล้อ ยกเลยครับ เอาไม่ยอมครับ ยกเลยครับ ข้างอันตรายครับ ออกหรือไม่ออกหลุดหรือไม่หลุดครับ ไม่หลุด ไม่หลุดครับ เอา เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม ครับ ซ้ายลง เรียบร้อยครับ ข้างกันเลยนะนี่ อยู่ครับอยู่อยู่ นี่ตามมาด้วยพี่หลงครับ ป๋าบัตรเรามาเหมือนเดิม หลิวกงว่าไงครับ นี่ดิ้นไม่หลุดแล้วครับ อ่า พี่ร็อกครับพี่ร็อกโอ้แฝดห้าเนาะ ขึ้นยัง เอาครับ ไอ้ ไอ้ เอา เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่ ดันไม้ครับดันไม้